แล้วอันนี้พี่แจ็คมาช่วยรันนะครับเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
ดูดิเพื่อนเพื่อนงัดตู้กันแต่นายเล่นหนึ่งหนึ่งมีดกับผู้หญิงแล้วมันแพ้ผู้หญิงด้วย
สวยป่ะลาดูดิอย่างสวยเนาะ
แล้วข้างหลังอ่ะ
เอาเอาไม่ไม่เอาเป็นแบบไม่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 ด้านดิเออต้องเป็นเงาอ่ะขาวเงา
ต้องขาวดำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขาวแบบเมื่อกี้แหละ
เราจุดสิบเลยก็ได้นะ
เนี่ยนะ
อย่างนี้ทำไงเนี่ยละ
เนี่ยนะบ๊อบ
เพื่อนละ
ไม่ไม่เอาสีดำสี
ดำมันเอาที่ไหนอ่ะ
เออแต่แต่ไอเนี้ยสีขาวข้างบนอ่ะเอา
ที่ไหนอ่ะ
ห้ามห้ามเป็นขาวด้านอ่ะที่มันเป็นขาวเงาอ่ะ
ไม่ได้หรอ
เงามันอะไรเมทัลเหรอ
แล้วทำไงอ่ะ
ไอ้ละเพื่อนอย่างนี้ต้องทำไง
เมทัลเหรอแป๊บนึงบาสเพื่อนบาสสีเงาอะไรเมเมทัลเหรอเมทัลหรือว่ามัทเท่
กูจะเอาสอง
เมทัลหรือมัทเท่แม่มึงไงตัด
ให้ได้เหรอ
มันอ่านว่าแมทเท่แมทมัทเทอร์
มึงก็ดูสิอันไหนมันไม่มันไม่ด้านไหนโง่
อยู่ไหน
อันนี้เงาอันนี้เงาอันนี้เงา
เออ
กูกูอยู่เลเวลเขียวกูไปได้อยู่จะจุดสิบก็ได้
เออ
นี่ยังสวยอะไร
จุดสิบได้ค่อยมาเลเวลเขียว
รออะไรอ่ะ
เจ็ดจุดสิบ
เริ่มเปิดเพลงกันเนี่ย เจ เค Founder
เจ เค อะไรนะ เจ เอ เค Founder Folder
เช็คเวลาด้วยนะ
มีเพลงนี้นี่ว่าเพลงโปรด
หลุดตู้ด้วยนะ
เดี๋ยวกูว่ากูโดน
ไปใส่หนวดด้วยละละไปใส่หนวดเทล่าดิละเออไปเลยไปเลยเป็นไรอะ
โอเค
เดี๋ยวเรากูเอาตังค์ให้ไปใส่หนวดเทล่าดิ
กูว่ากูจะหาโดนคนตัดลง TikTok โดนนามงน้ำมากไหมผม
คีระไอ้บาส
ผมผมหยอก
ไอ้บาสมาขอเศษฟอสแทนที่มันจะตีมา
ผมผมหยอกเล่นเฉยๆนะครับพี่ชาย
กูฟอสเขาขายเม็ดละเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นสองหมื่นห้า
ผมแกล้งเล่นนะครับพี่ชาย
จุดสิบจุดสิบเพื่อนจุดสิบ
ไอ้กลัวร้านปั๊มไม่นี่นะ
แบ็คมาเก็ตด้วยนะแบ็คมาเก็ตด้วย
จันอังคารจันอังคารมึงไปใส่หนวดเทล่าก่อน
สองอย่างมันมาพร้อมกันเลย
มาเก็ตด้วยเหรอ
แบ็คมาเก็ตแล้วก็จุดสิบ
มึงไปใส่หนวดเทล่าจุดสิบมาละ
กูกำลังไป
เปิดเพลงนี่จันอังคารฮอกคายจุงจิไฮแจ็ค
ไอ้บ้าน บ้านมันเลยอะ
มีสาวอยู่ด้วยอุ้ยแฟนกูเฮีย
ไปมาเก็ตบ้านมันเลย
ไอ้จุดสิบมันมาจุดสิบมันมา
เหรอครับเบฟ
สิบนะ
เตงเตงเตงตามเพื่อนตามแฟนเตงมางับตู้หน่อย
ตามแฟน
ถ้าใครก็ชนรถกูจนพังเลยวะเนี่ย
โอ้โหทำการบ้าน
หนวด
เต็มพันพี่
นี่ไง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละบ้าเปิดเพลงจันทร์อังคารดิจันทร์อังคารจันทร์อังคารฮอกคายจุงจิไฮแจ็ค
เอากูไม่มีเงินสองพันห้าบ๊อบ
กูมีกูมี
ไหน
รับไปเร็ว
พี่ดับในในตู้มียาไหม
มีมีมีทำไม
พี่ดับพี่ดับเอาไปขายจุดสิบ
เฮ้ยหนวดไหนวะคนดูอ่ะเมื่อกี้ถูกแล้วเนาะ
อ่ะเร็ว
ถูกป่าวะอันนี้ถูกป่าวะ
ถูกแล้วถูกแล้วละเร็วเร็วเปิดดีเปิดดีไปจุดสิบ
เปิดเปิดเพลงอะไรนะ
จันทร์อังคารฮอกไคจุงจิไฮแจ็ค
ที่เหลือรวมจุดสิบเลย
เจ เค
งั้น
ให้หน่อย
งั้นผมทิ้งตู้ก่อนนะงั้น
ตู้ไหน ตู้งัดตู้อะ
ใช่ผมเฝ้าไว้
เพลงไหน
ก็เฝ้าไปดิ
เขาขายจริง
กี่นาที
ตู้เหลือกี่นาที
โหอีกนานอ่ะผมว่าจะยืนเหมือน
ไปเลยไปจุดสิบ
เอ้ยละละละอยู่ไหม
จุดตรงจุดสิบเรามาเยอะยังอ่ะ
ไอ้มาร์คขายที่งัดตู้ให้ไอ้ปืนนะหมดเลย
บอกมัน
สวยละสวยสวยละ
บอกมันบอกมันมาช่วยเล่นหน่อย
เปิดดัง
กะไม่เล่นเลยอะ
เดี๋ยววอลได้ซ้ำเนี่ยดูตรงละ
ต่อไปมันก็ต้องเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นปืนแทนนะรอบนี้มึงลงไปเล่นโชว์เลยนะตัวลาย
โคตรจังเลย
ไอ้คุณขอเบอร์พี่ดาพี่ดาพี่ดา
มามาจุดสิบกันหมดยังมาจุดสิบกันหมดยัง
ขอเบอร์คีระ เอ ที บี อุ้ยเริ่มเด้งดิ่งอุ้ยเย้
ละจ่อมันเก่ง
มีคนที่ยังไม่อยู่จุดสิบไหม
นายนายนาย
ทิ้งทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง
มีซูเปอร์เข้ามาเช็คตู้
กูไม่กล้าลงรถบ๊อบ
ป่วยเลยเนี่ย
ที่เอ็กเขาลองงัดอยู่เนี่ย
กูไปดูพี่ชายมึงดิ
กูไม่กล้าลงรถบ๊อบ
ปืนดูพี่ชายมึงดิปืน
ไปเช็คปืนเดี๋ยวนี้เพราะรถ
พี่ชายมึงมาเนี่ย
โอ้
ไอ้คอปดูดูพี่ชายมึงดิคอป
ต้องเสียงดังกัน
กูต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวต้องไปกูต้องไปกูไปใส่เกงเท้าด้วย
มันเหลือสามนาทีแล้วตู้เหลือสามนาทีแล้ว
ไอ้ตู้ตู้จุดสิบเท่ากันเลยทำไง
เฮ้ย
จุดจุดสิบไปก่อนจุดไปก่อน
สิบเลขมาได้ก่อนใจเย็น
ว่าแม่งโดนกูแน่ลัน
เย็นละ
มันใจกูใส่
ไม้ลั่นไม้ลั่นไม้ลั่น
บัมนะอย่าอย่าลืมบัมนะ
ไอ้ละ
จ่อมันเก่ง
ว่าไง
บัมนี้เลย
เขาบอกเหลือสองแล้ว
กูถือปืนบอกห้า
กูขยันจัดอะแป๊บเดียวจะมี
ปืนชนะผมมาพี่ครับ
ที่ไหนเหลือสอง
สนามบอลพี่สนามบอล
เฮ้ยมันไม่เล่นมันไม่เล่นไปหนามบอลไปหนามบอล
ไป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 ตู้ไปตู้
สารจีนได้ก่อนสารจีนได้ก่อนสารจีน
สารจีน
สารจีนได้ก่อน
รีบลงไปเลยนะสารจีนอ่ะ
สนามบอลแล้วก็เลนส้ม
ไม่ถึงใจเหลี่ยมกันเลยพวกนี้ตัวเหลี่ยม
ไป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 สารจีนก่อนนะสารจีนจะงัดได้ก่อน
เออรู้แล้วมึง
ประมาณ
ข้างหน้าแม่งโคตรสวยเลยว่ะ
ตรงไหนที่มันจะเล่นเลยอ่ะ
ได้สองนาทีมันก็งานได้แล้วแต่ถ้าสามนาทีถ้าสนาม
ไม่แต่ไปไปตรงที่แบบมันงัดได้เลยไง
เอ้ยกูขับซีวิกมา
เดี๋ยวมึงขับมาสามสี่แล้วมึงแต่งเป็นลุงนะ
สนามบอลอ่ะ
ได้ได้ดี
สารจีนไม่ได้ก่อนนะไปสารจีน
อ่าห้าสิบ
งัดก่อน
เดี๋ยววันนี้
มีแล้วมีเรามีรถอะไรอีกบ้างวะ
สารจีนนี่มีใครยืนเลยฮัลโหลสารจี
เออไปงัดเลยไปงัดเลยไปงัดเลยไปงัดได้เลยไปงัดได้เลยไปงัดได้เลย โอ้เต็มเลยนะกูโดนนะเอ้า
มึงถามไอ้นายดิมีมีคน
คน
ไอ้นายอยู่ไหนนายอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องสาวจีนไปช่วยนายมึงเชื่อกูบอกบอกในวอล
เต็มเลยมันลง
บอกบอกว่าอะไร
อะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ไปเยอะไปก่อนเยอะ
เฮ้ยหลุมนี้มีใครบ้างหลุมนี้มีใครบ้าง
จีนพี่ติ๊กได้ไม่ใช่เหรอ
เออกูว่ามันก็น่าจะไม่ได้มันน่าจะไม่ได้ยิงกูเหมือนกัน
เราคอเราดาวเบาหรือ
ได้ได้สอง
หรือว่าไงวะมึงถามมันดิ
ไม่เป็นไรเว้ยมัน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 ตรงกับจุดสิบเราไปเฝ้าจุด
เฮ้ย ไม่พูดรายชื่อสามคนหน่อยหลุมเนี้ยที่จะได้อะ
ได้แค่สองละได้แค่สอง
ได้สองลูกได้นายได้นายกับก๊วยสองคน
ทำไมได้แค่สองวะ
ไม่รู้ไง
ครับรูปต่อไปนะอย่าเพิ่งนอนนะมี
ใครใครงัดโรงพยาบาลไปอ่ะ
เออไปลูกต่อไปแล้ว
หมอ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 
สเตฟาน
เอ้าโอ้โหเธอ
ฟังนะ
โอ้โหเต็งไม่ไปช่วยเพื่อนเลยนี่
เต็งไม่ได้เข้าวอลเหรอ
ไม่เข้าไม่อะไรเลยนี่เต็งเต็งเลือกผมเลือกเสื้อผ้า
เดี๋ยวเอาเอาเอาปูนไปใส่ในบ้านเลยเสีย
เรียนทำไมวะจุ้งมันเรียนเพื่ออะไรวะมีแต่คนโง่เท่านั้นนะที่อยากไปเรียนเพื่อให้ตัวเองฉลาดอะคนฉลาด
มีสเตฟานมีบ๊อบมีคีระมีบูเลตนะรูปรูปเนี่ย
ถูกไอ้บ๊อบพูดถูกนั่นน่ะ
วิ่งกันไหมสี่คนเนี่ยมีสเตฟานมีพี่บ๊อบมีพี่คีระมีบูเลต
กางเกงสูทมันเลขอะไรวะบ๊อบเจอละ
สีเทาสีเทา
เฮ้ย
สีเทา
คิงคิงคิงมาตู้กดเงินพากูไปเอาหน่อย
รองเท้าอะไรวะ
รองเท้าอะไรวะรองเท้าอะไรวะ
ไม่รู้
จินจุ้งที่จินจุ้งลง TikTok ชอบเสียงพี่แจ็คกี้เขาเขาใส่รองเท้าอะไรจินจุ้งเคยดูไหม
ตรง
ไอ้ก้อยกูจะไปพักแล้วมาเอารถไปไหน
เฮ้ยมันมีไอเนี้ยมีรีเฟกปะไอเนี้ยฟูเรียชมพูอ่ะอร่อยร้านอยู่นะ
กุชชี่สีน้ำตาล
ทุกร้านเลย
อร่อยหมดเลยผมเอาสามแยกหัวใจนะงั้น
นี่ไงน้ำตาลไหนวะคนดู
เหมือนไป
อ๋อเหรอลูบูตอนไหนครับ
โอ้โห
ไอตรงปั๊มพี่บูมีใช่ยัง
เนี่ย
ซองปืนซองปืนล้าซองปืน
ไอ้ไอ้อะไรวะ
ซองปืนมันอยู่อะไรอะ
ปืนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
สร้อยคอ
ไปในเบลเขียวเพื่อน
เสื้อก่อน
เออเดี๋ยวกูเอาของกระดาษกลางแป๊บ
จินจุ้งซองปืนมันอยู่อันไหนอะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยใส่
ไม่ได้ไปส่งของกันนะเดี๋ยวรีบมาเดี๋ยวรีบ
เฮ้ย
ไม่น่าไม่น่าจะรีบมา
โอเค
เจอแล้วด้วย
ลูกพี่ออกกันเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาต่อไหม
จะไปเรียนแล้ว
อยู่ไหม
ชุดไม่หยุด
พี่หนูต้องออกไป
พี่แดบพี่แดบ
อยู่พี่พี่แดบพี่แดบพี่แดบอยู่ไหมพี่แดบ
ชุดนี่ไงเสร็จแล้วบ๊อบ
ไปดิ
ขิงเอาลูกพี่ออกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาต่อใหม่
เจอ
แล้วลูกเลยเอาเอา
เข้าวอลด้วยนะจินจุ้ง
เดี๋ยวผมมา
บอกแล้วลั่นจริงเปิดเพลงมาแก้ละ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเออดูลั่นจัดเลยยิง
คนเราหายไปอีกสองคนแย่จัง
เรามีจินจุ้งอยู่
เสียเอาปูนไป
มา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 
เสียเอาปูนแกงไปใส่ตู้ยังครับ
ใครใคร
ฮัลโหลงัดได้พี่บ๊อบคนหนึ่งเด็ก
เป็นทั้งผมไปแล้วละเอาดี
ใครอยู่บ้างอ่ะ
ๆเอาแล้วไง
นายก็ได้
หมวกหมวกละ
พี่บูพี่จะงัดไหม
พี่บ๊อบคนหนึ่ง
ไหนวะเพื่อน
มันชนกันไงรูป
ตรงผมตติตรงผมตติ
ยังไงนายขิง
พี่บูเอ้ยพี่
เอาแล้วกูไม่เปลี่ยนจากเมื่อกี้ให้สุดเลยถ้าเปลี่ยนหมวก
ร้านนี้พี่ผมจะไปดูร้านอื่น
ไอ้นายมึงมานี่มึงมา
ไม่เดี๋ยวเราไปใส่หมวกเอาแล้วกัน
หลอยไปแล้ว
ผมไปไม่ทันเหมือนกันโดนหลอย
สีแดงสวยละไป
ไอ้ขิงไอ้กล้วยมีอะไร
ไอ้ปูนปูนในตัวเก้าร้อยเก้าสิบไอ้เก้าสิบห้าลูกอ่ะเอาไปใส่ตู้แกง
พี่เห็นได้พี่ได้เก้าสิบเองพี่ก็เก็บใส่ตู้
ผมไปร้านไหนเนี่ยพี่
ฮะ
พี่แด
ไม่ใช่นะ
คือยังไม่เข้าวอใช่ป่ะพี่มาตามอีกรอบไหมนะพี่มาตามอีกรอบนะยังไม่เข้าวอ
ตัวอยู่มันเปิดเข้าวอไม่ได้
พี่หาหมวกแป๊บนึงนะ
ผิดกันนะเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิดพี่เป็นคนแรก black market มาน้อง
พี่จำผิดกันนะจริง
อืมไม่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 
เท่าไหร่นะตอนนี้ลูกละสองพันสามหรือสองพันนะจะได้คิดเสียพันลูก
แป๊บนึงครับน้องชายหมวกอันไหนวะ
เฮ้ยหมวกเท่ๆเยอะจังวะ
ล้านปะโอเคเดี๋ยวติดเงินแก๊งสองล้าน
หมวกอันไหนวะมันลายอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ชัวร์นี่ปะ
เอออันนี้แหละไปนี่แหละไปเลย
แป๊บนึงเอาแว่นกูออกไปก่อนเขาก็ได้ไม่ต้องรู้ว่าเป็นกูนี่แหละเจอกูดูแว่นกูดิเพื่อน
เออนี่แหละไปเลย
นี่แหละ
โอ้โดนลอยหมด
ด้วย
วัดฟ้า
เปิดเพลงไงเปิดเพลงไงละตื้อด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 ื้อ
พี่บ๊อบผมไม่มีครีมเลยนะผมไม่มีครีมเลยนะ
ตอนนี้แก๊ง
ไปให้ให้บัวไปให้
ครีมวันนั้นพี่ยังไม่คืนผมเหมือนกันพี่บ๊อบผมขาดครีมอยู่พอดีเลย
เออโทษทีครับเดี๋ยวให้บัวไปคืนให้นะสองอันสวยแล้วก็อันใหม่ด้วยอันใหม่
อยากมี story ป่ะไปหาพี่
ได้ได้ได้
ประกาศนะสิทธิ์ไอแก๊งขายปูนลูกละพันเจ็ดขายได้คนละร้อยลูก
รถกูหายไปได้ไงเนี่ยเอาวัดฟัก
ไหมพันลูกละพันเจ็ด
วัดฟักไอ้เหี้ยวัดฟัก
โควต้าคนละกี่ลูก
เอาน้อยก็จะอาจจะพันห้าไง
มึงเจอกูโอ้โหมุมข้างนึกว่าใช่ กูเปิดกระจกซ้ายแล้วด้วย แล้วกูขับ
กระจกขวา
โอ้โอ้
ต้องอุ้มศพแล้วนะต้องอุ้มศพนะจังหวะนี้ต้องลากเอ๋แล้วอะ
ลากไปลากมา
แล้วอะ
โดนเพื่อนอะโดนเพื่อนด่า
หาหาศพอุ้มเลย
หา story ดิ
หาเสี่ยวกลางกาลาดเลยหาเสี่ยวเลย
หาพวกตัวตัวเรือนๆมาอุ้มดิ
โอ้โหนี่นี่ไอ้สายร้องมานี่ดิไอ้สายร้อง
ไอ้สายฟ้า
ไอ้สายร้อง วันนี้ฝนไม่ตกนะแต่ทำไมฟ้าร้อง
ไม่คุยกับ
ลงไปคุยเลยพี่พี่ลงไปคุยเลยพี่
อุ้ยบอกขึ้นรถก่อน
พี่ลงไปคุยเลยพี่ลงไปคุยเลยพี่
ขึ้นรถก่อน
พี่ลงไปคุยเลยพี่
ขึ้นรถก่อนวะ
เชื่อผมดิมันไม่คุยไอ้สายร้องอ่ะพี่เอ้ยลงมาคุยกับพี่ดิ
บ๊อบบ๊อบเฮ้ยอย่าหันกลับมา กลับไปอะดีแล้ว กลับไปอะดีแล้ว
พี่พี่พี่มาคุยเลยพี่
อย่าหันกลับมา
ลงมาคุยกับพี่ดิ
ไอ้บ๊อบอุ้ยเสียงแม่งใหญ่บ๊อบเสียงแม่งใหญ่จัดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้สายฟ้ามึง
พี่ชายหน้าตาคุณนั่นแหละ
มึงมีปัญหาอะไรกับพี่กูป่ะไอ้สายฟ้า
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
เออกินน้ำก่อน
ฝนก็ไม่ตกนะทำไมวันนี้ฟ้าร้องอ่ะฮะฟ้าร้องไหมอ่ะ
ก็ก็เห็นเงียบๆดีนะครับมันมันก็ไม่ได้ดูครึมๆนะ
พี่คุยกับมันเลยพี่พี่
อืมเออ
พี่หันหน้าไปดิพี่ปกติพี่สบตาทุกคนเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย
อุ้ยหลบอีกแล้ว
อุ้ยมันตบตากู
อุ้ยจ้องตาจังหวะจ้องตานี่แหละ
กูทำเสียงไม่ได้แป๊บนึง
ถ้ามีอะไรแล้วผมขอตัวนะฮะ
บ๊อบเสียงเสียงไม่ได้บ๊อบบ๊อบเสียงกู
โอ้ไอเฮียเอ้ยแจ็คกี้หรือเท่ง
ใครโดนตีเปล่า
ไม่เดี๋ยวเราต้องรอก่อน
พี่มาช่วยหน่อยผมโดน
เออเออ
อุตส่าห์เจอไอ้สายฟ้า
ไม่ใช่
ผมหวดผมหวดกับปลาอยู่กลางทะเลนะพี่ทำไงเนี่ย
ไอ้เฮียบาสเนี่ยเขาอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วแต่
มันบอกมันบอกไม่ว่าง